กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้โดยล่าสุดในตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยได้มีการอัปเดตภารกิจตัวใหม่ล่าสุดเข้ามาผมปลดล็อกในส่วนของอาวุธ melee ชิ้นใหม่ล่าสุดกับตัวพลั่วสนาม เพราะฉะนั้นผมคลิปวันนี้เนี่ยพี่ลิงจะมาแนะนำเทคนิคในการทำเพื่อปลดล็อกในส่วนตัวอาวุธใหม่ชิ้นนี้กันว่าต้องทำอย่างไรบ้างให้ได้จบภารกิจแบบรวดเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันเลย โดยในส่วนภารกิจใหม่ผมก็คือภารกิจนักเก็บเหรียญตาในส่วนของ quest แรกครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายดายมากผมก็คือเล่นสามครั้งในโหมดของ เอ็ม พี quest แรกเนี่ยอันนี้ก็ง่ายดายผมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะก็คือเล่นในโหมดของ เอ็ม พี เล่นด่านนะผมที่มีพื้นที่ขนาดเล็กๆหรือว่าด่านที่เน้นการจบไวๆอย่างเช่นด่านคิวเฮาหรือด่านชิปเมนต์พวกนี้เนี่ยก็จะเล่นจบค่อนข้างไวผมตาหนึ่งเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสักสองนาทีนิดๆก็สามารถจบได้แล้วนะก็เล่นเพียงแค่สามรอบเท่านั้นนะชนะก็ได้แพ้ก็ได้ไม่ต้องซีเรียสในส่วนนี้ ถัดมากับ quest ที่สองของผมได้รับเหรียญตา Berserker ทั้งหมดสามครั้งในโหมดของ เอ็ม พี โดยสำหรับเงื่อนไขการได้รับเหรียญตานี้ผมก็คือเราต้องฆ่าศัตรูสามคนโดยไม่ตายเลยหรือเกิดว่าจะพูดง่ายผมเลยคือเราต้องทำการฆ่าศัตรูสามคนแบบต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายดายผมฆ่าคนที่หนึ่งเสร็จคนที่สองเสร็จคนที่สามเสร็จปุ๊บพอฆ่าคนที่สามปุ๊บเหรียญตา Berserker เนี่ยมันก็จะปรากฏมาเป็นโปรไฟล์ของเราให้ทันทีผมก็ทำการวน loop ไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะเดี๋ยวเขาแนะนำเพิ่มเติมผมเมื่อเราทำการได้รับเหรียญตา Berserker ปุ๊บเนี่ยก็แนะนำว่าให้เราทำการพลีชีพฆ่าตัวตายก็ได้ผมแล้วก็เริ่มวนกลับมาทำใหม่เพื่อให้เราเนี่ยได้รับเหรียญตาจบภายในรอบเดียวเท่านั้นนะ ถัดมากับ quest ที่สามครับผมได้รับเหรียญตา Headshot ยิงหัวในโหมดของ เอ็ม พี ห้าครั้ง สำหรับเงื่อนไขการปลดล็อกเหรียญตรา Headshot ครับผมอันนี้เนี่ยก็ตรงตัวเลยก็คือต้องยิงสังหารศัตรูด้วยการยิงเข้าที่หัวผมเลยก็คือเวลาศัตรูตายเนี่ยต้องตายด้วยการเจาะหัวเท่านั้นนะ ในส่วนคำแนะนำในการทำเหรียญตรา Headshot ครับผมอันนี้เนี่ยก็อยู่ที่เราถนัดเลยว่าเราถนัดใช้ปืนไหนก็ใช้ปืนนั้นก็ได้ผมแล้วก็ในส่วนตัวด่านก็แนะนำว่าให้เลือกตามปืนที่เหมาะสมครับผมถ้าเกิดใจดีเนี่ยยิงง่ายๆเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นด่านที่มีพื้นที่ขนาดเล็กอย่างเช่นคิวเฮาอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าสู่ระยะการยิงหัวได้ง่ายกว่าด่านปกติที่มีขนาดกลางถึงขนาดไกลนะ ถัดมากับ quest ที่สี่ได้รับเหรียญตา Avenger ในโหมดของ เอ็ม พี สิบครั้งด้วยกัน โดยสำหรับวิธีการปลดล็อกเหรียญตานี้ผมเงื่อนไขก็คือสังหารศัตรูเนี่ยที่เพิ่งฆ่าเพื่อนของคุณไป เดี๋ยววิธีการทำเหรียญตานี้แบบง่ายที่สุดนะผมเอาง่ายๆเลยก็คือเราเนี่ยวิ่งเป็นแนวหลังเดินตามเพื่อนไปผมถ้าเกิดว่าจังหวะไหนเนี่ยที่เพื่อนยิงสู้กับศัตรูเนี่ยแล้วเพื่อนตายผมแล้วก็รีบเข้าไปซ้อนฆ่าศัตรูที่ฆ่าเพื่อนของเราทันทีเนี่ยเจ้าเหรียญตานี้เนี่ยก็จะปลดล็อกได้แบบง่ายๆนั่นเองผมหรือก็แนะนำว่าเล่นด่านที่เป็นขนาดเล็กๆแล้วก็เป็นด่านตะลุมบอลนะผมยิงไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงเหรียญตานี้เนี่ยมันต้องมีขึ้นบ้างแน่นอนนะ ถัดมากับ quest ที่ ห้า ได้รับเหรียญตรา King Slayer ห้า ครั้งในโหมดของ เอ็ม พี และสำหรับเงื่อนไขการปลดล็อกฉายานี้ผมเราจำเป็นต้องฆ่าศัตรูที่มีคะแนนสูงที่สุดนะผม ถึงจะสามารถได้แต้มเหรียญตราตัวนี้ หรืออธิบายง่ายๆผมก็คือในขณะที่เราเล่นผมให้เราเนี่ยเปิดเช็คสกอร์คะแนนดูผมว่าฝั่งศัตรูเนี่ยคนไหน kill ได้มากสุดแล้วก็เป็นอันดับที่หนึ่งอยู่เนี่ยก็ให้เราทำการฆ่าคนนั้นให้ได้ผมถ้าเกิดว่าเราสามารถฆ่าได้ภายในตานั้นเนี่ยเราก็จะได้เหรียญตา King Slayer ผมก็สามารถทำได้เรื่อยๆเลยเอาง่ายๆว่าพยายาม mark หัวไล่ฆ่าคนที่มีคะแนนมากสุดของฝั่งศัตรูนั่นเองเนาะ โดยสำหรับของรางวัลของ quest นี้ผมก็จะเป็นตัว Calling Card อันใหม่ล่าสุดผมสมชื่อกับฉายา King Slayer นะ และถัดมากับ quest ที่หกครับผมได้รับเหรียญตรา Comeback สาม ครั้งในโหมดของ เอ็ม พี โดยสำหรับเงื่อนไขในการปลดล็อกเจ้าเหรียญตราตัวนี้ผมก็คือเราต้องทำการสังหารศัตรูหลังจากที่เราเนี่ยตายไปมากกว่า สาม ครั้งโดยที่เราไม่ได้ทำการสังหารใครเลย ในส่วนการทำ quest นี้ผมหลักๆก็คือเราต้องตายก่อน สาม ครั้งแล้วก็ฆ่าศัตรูเนี่ยหนึ่งครั้งถึงจะสามารถได้ในส่วนของเหรียญตราตัวนี้ผมเทคนิคการทำก็ง่ายที่สุดของผมก็คือให้เราเนี่ยเอาระเบิดไปด้วย แล้วก็ทำการพลีชีพฆ่าตัวตาย สาม ครั้งเลยผมจะได้ไม่เป็นการแจกแต้มให้กับทีมศัตรูนั่นเองนะพอเราตาย สาม ครั้งด้วยระเบิดปุ๊บก็ให้เราเนี่ยทำการฆ่าศัตรูหนึ่งครั้งครับผมก็จะได้รับเหรียญตานี้เนี่ยมาหนึ่งอัน ก็เรียกได้ว่าทำหนึ่งอย่างนี้ทั้งหมด สาม รอบในการเล่นรอบเดียวเนี่ยก็สามารถจบ quest ได้แบบง่ายๆเลย หรือบางคนก็ผมก็อาจจะใช้วิธีในการวิ่งไปแล้วก็ฆ่าตัวตาย สาม ครั้งก่อนก็ได้เหมือนกันนะผมแต่เกิดว่าเราวิ่งไปฆ่าตัวตายเนี่ยมันจะเป็นการแจกแต้มให้กับทีมศัตรูนั่นเองเนาะ ในส่วนของรางวัลของ quest นี้ผมเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนเนี่ยน่าจะเซอร์ไพรส์มากๆเลยผมนั่นก็คือชามเกลือผมซอล ไม่ผิดแล้ว <laughs> โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเปิดกาชาเกลือแล้วเนี่ยยังให้ชามเกลือมาอีกครับผมแต่อันนี้เนี่ยแจกฟรีนะเพราะฉะนั้นใครอยากได้แบบชามเท่ๆเกรียนๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถมาทำ quest นี้เพื่อปลดล็อกกันได้นะ ถัดมากับ quest ที่เจ็ดนะผมได้รับเหรียญตรา Black Stabber ทั้งหมด สาม ครั้งในโหมดของ เอ็ม พี โดยสำหรับเงื่อนไขการปลดล็อกฉายานี้ผมเราจำเป็นต้องทำการสังหารศัตรูจากด้านหลังด้วยการใช้งานของอาวุธระยะประชิดเท่านั้น โดยการทำเหรียญตานี้ผมก็ง่ายๆผมเพียงแค่เราต้องการการสังหารศัตรูด้วยอาวุธประเภท melee ต่างๆครับผมอะไรก็ได้ไม่บังคับ แต่เงื่อนไขหลักก็คือต้องทำการฆ่าศัตรูหรือฟันใส่ศัตรูในขณะที่ศัตรูหันหลังให้เราเท่านั้นผมถึงจะสามารถนับเป็นเหรียญตราตัวนี้นะโดยถ้าเกิดว่าเราเผลอฟันใส่ศัตรูผมข้างหน้าหรือด้านข้างเนี่ยมันจะได้เป็นตัวน็อกเอาท์แทนผมซึ่งมันไม่ใช่ตัวภารกิจผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามฟันศัตรูข้างหลังให้ได้นะ และสิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งในการทำ quest นี้ผมก็คือแนะนำว่าอย่าไปฟัน bot มากครับผมเพราะว่า bot มันจะฉลาดพอเราเดินไปใกล้ๆเนี่ยมันจะหันหน้าใส่เราตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าควรไปฟันกับผู้เล่นที่เป็นคนกันเองจะง่ายกว่านะ และเมื่อเราทำ quest นี้เสร็จแล้วผมจะเป็นการปลดล็อกในส่วนตัวอาวุธ melee ชิ้นใหม่ล่าสุดผมกับตัวพลั่วสนาม โดยเจ้าพลั่วนี้เนี่ยจะมี status ก็คือ damage เจ็ดสิบ อัตราความเร็วกระลั่นกระสุน เก้า ความแม่นยำ เจ็ดสิบ ความคล่องตัว แปดสิบ ระยะยิง สิบห้า การควบคุม เจ็ดสิบ โดยเมื่อเทียบกับอาวุธ melee อื่นๆด้วยกันนะผมก็จะมี damage ที่มากกว่ามีดปกติทั่วไป damage หลักๆของมันเนี่ยก็จะพอๆกับตัวไม้เบสบอลผมแต่ว่าความคล่องตัวเนี่ยจะน้อยกว่าเล็กน้อยแต่จะมีระยะการโจมตีที่ยาวกว่า ในส่วนการใช้งานของอาวุธ melee ชิ้นนี้ผมต้องบอกเลยว่าท่าตีนี่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็โคตรเท่ผมแถมแอนิเมชันของมันเนี่ยตีค่อนข้างถี่แล้วก็ตีค่อนข้างเร็วตีกว้างอีกต่างหากอือหือ ถึงแม้ว่าในโหมดของ เอ็ม พี เนี่ยการโจมตีด้วยอาวุธ melee เนี่ยจะสามารถฆ่าศัตรูด้วยฮิตเดียวอยู่แล้วผมแต่ด้วยแอนิเมชันที่มันเฮ้ยมันดูดีอ่ะเออมันดีจริงผมลองไปเล่นดูเนี่ยจะรู้เลยว่ามันแตกต่างจากมีดเยอะอยู่พอสมควรนะในเรื่องของระยะการโจมตีแล้วก็แอนิเมชันช็อตต่างๆมันตีง่ายกว่ามากๆแล้วก็การตีเคาะต่อเนื่องเนี่ยมันก็แอบดูเล่นง่ายกว่ามีดมากๆเลย แล้วก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการทำคลิปรีวิวในส่วนเทคนิคการปลดล็อกอาวุธ melee ตัวใหม่ล่าสุดและเหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆผมที่ได้ทำการปลดล็อกอาวุธชิ้นนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างในตอนเล่นเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้นั่นเองเนาะและถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาจนผมก็ไปแล้วปิ๊บ
Hostile hunter killer drone inbound. Keep on them. We're winning this one.